คนไทยนิยมนำหอมแดงมาเป็นส่วนประกอบของอาหารมาตั้งแต่สมัยคนเฒ่าคนแก่โบราณ โดยประโยชน์ของหัวหอมนั้นเรียกได้ว่ามีมากมาย ไม่ว่าจะใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องแกงเผ็ด เป็นส่วนประกอบของไข่เจียวหมูสับ เพื่อให้มีรสเผ็ดร้อนไม่ให้เลี่ยนมากเกินไป ใส่ในซุปหางวัว รับประทานสดโดยฝานเป็นแว่นบางๆในสลัดผัก รับประทานร่วมกับแหนมสด และยังใช้เป็นส่วนประกอบของของหวานเพื่อช่วยเพิ่มกลิ่นหอม เช่น หอมแดงซอยเจียว ใส่ในจานข้าวเหนียวหน้าปลาแห้ง ขนมหม้อแกงถั่ว เรียกได้ว่าหลากหลายเมนูกันละครับ และในวันนี้เราจะมาฟังประโยชน์ของหัวหอมแดงกัน
สวัสดีครับ พบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญ นักวิชาการสาธารณสุข ในพูดดีพูดเด่น เน้นสาระ
ก่อนอื่นกรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ดีต่อหัวใจ ในหอมแดงนั้นมีสารประกอบของกำมะถันที่สามารถป้องกันการจับตัวของลิ่มเลือด นอกจากนี้กำมะถันยังสามารถลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดและไตรกลีเซอไรด์และยังช่วยปรับการทำงานของเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆในเซลล์เม็ดเลือดแดงทุกๆส่วนภายในร่างกายเป็นอย่างดี และยังรวมไปถึงการป้องกันโรคหัวใจวายได้อีกด้วย มีประโยชน์ต่อมวลกระดูกและเนื้อเยื่อ สรรพคุณหอมแดงช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก รวมไปถึงหญิงวัยหมดประจำเดือนที่ต้องประสบปัญหาการสูญเสียความหนาแน่นของมวลกระดูก และอาจสามารถลดความเสี่ยงของโรคกระดูกสะโพกหัก กำมะถันปริมาณสูงในหัวหอมนั้นอาจก่อให้เกิดประโยชน์โดยตรงกับเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เพราะกำมะถันมีส่วนช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนั่นเอง มีประโยชน์ในการต้านการอักเสบ หอมแดงถือเป็นพืชที่ช่วยป้องกันการอักเสบของเนื้อเยื่อต่างๆได้ ช่วยในเรื่องของเซลล์เม็ดเลือดขาว มีบทบาทหรือความสำคัญในระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกาย และสามารถต้านอนุมูลอิสระ เนื่องจากในหัวหอมนั้นช่วยป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันของกรดไขมันในร่างกายได้อีกด้วยนะครับ ประโยชน์ในด้านอื่นๆ หอมแดงมีสรรพคุณในการปรับความเป็นสมดุลของน้ำตาลในเลือดที่ไหลเวียนหล่อเลี้ยงตามร่างกายในส่วนต่างๆ และยังมีกำมะถันในการช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียและช่วยต้านอนุมูลอิสระ ข้อควรระวังของหัวหอมแดง หลายคนอาจจะชอบรับประทานหัวหอมแดงมาก เรียกได้ว่าแทบจะทานทุกมื้อเลยก็เป็นได้ รวมถึงแม้แต่คนที่ชอบสลัดผักก็จะต้องมีหัวหอมแดงร่วมอยู่ด้วย ซึ่งอาจจะลืมคำนึงไปถึงโทษของหัวหอมแดง เนื่องจากหากรับประทานมากเกินไป อาจก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ ยกตัวอย่างเช่น อาจทำให้มีอาการตาฝ้ามัว หรือว่าฟันเสียหรือว่ากร่อนขึ้นเร็ว มีกลิ่นตัวแรง รวมไปถึงอาจทำให้ผมหงอกง่าย และผมหงอกขึ้นก่อนวัยได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ